ผมชื่อกาหยูอายุ 25 ปี เป็นคนนครศรีธรรมราชครับ เมื่อก่อนผมทำงานเป็นเด็กควงไฟอยู่แถวปาร์ตี้ริมชายหาดครับ แต่ตอนนี้ผมมาขายกางเกงยีนอยู่ที่หน้ารามครับ
ชื่อกาหยู ชื่อเรียกยากมากเลยอะแปลว่าอะไรเนี่ย
อ๋อ กาหยูคือมะม่วงหิมพานต์ครับ หรือว่าที่คนใต้เขาเรียกว่ากายี่หย่าหลวง หรือว่าพวกคลอก เมื่อก่อนแม่ผมก็ชอบไปกิน ขอโทษครับ เมื่อก่อนแม่ผมก็ทานตอนเขาท้องอะครับ ก็เลยเรียกชื่อผมตามนั้นเลยครับ
แล้วถ้าแม่ชอบกินแกงไตปลานี่ ไม่ชื่อไตปลาแล้วเหรอ
อ๋อ อันนั้นชื่อน้องสาวผมครับ ผมมีน้องชายคนด้วยนะครับ ชื่อโคกิ้ง
เออครบเครื่องแกงใต้เลยนะ
อ่ะ ไม่ต้องพูดเยอะ ไหนโชว์มาดีว่ามีอะไรดี
ครับ
There's a place I have never been, on the cover of a magazine, alright. Gotta stay till the bitter end. I'm the upshot of falling trends, alright.
Jackpot.
พวกเธอทุกคนตรงนี้ผ่านเข้ารอบ Papa Gogo และฉันจะให้พวกเธอเป็นหนุ่มบาร์โฮสที่มีคุณภาพ พวกเธอต้องเต้นได้ เอาใจเก่ง รอบรู้ทุกอย่าง หวยจะออก หุ้นจะตก ริฮาน่าจะท้องดาราอักษรย่อวิทยาศาสตร์ไสยศาสตร์พวกเธอต้องรู้ให้หมดเพื่อที่จะเอามาคุยกับลูกค้า
โอ้เจ๊ นี่จะเปิดบาร์โฮสหรือว่าจะเรียนต่อโทครับเนี่ยความรู้รอบตัวขนาดนั้นน่ะไม่มีหรอกนะลำพังแค่เรื่องเต้นเนี่ยผมยังสู้คนอื่นเขาไม่ได้เลยความรู้รอบตัวอย่าหวังนะ
ไม่เก่ง ก็ต้อง train ไง และเนี่ยก็คือเหตุผล ที่ฉันจะเอาตัวพ่อที่เป็น master ทางด้านการเต้นและเคลื่อนไหวร่างกาย เพื่อทำให้สาวๆรู้สึกสยิว
เจ๊ครับ แล้วใครอะครับที่มันจะเป็นตัวพ่อได้ขนาดนั้นอะ
นี่ไง ผมเนี่ยแหละ พ่อทุกสถาบัน ผมเนี่ยแหละจะมาทำให้ผู้ชายธรรมดาธรรมดาหน้าตาบ้านๆอย่างพวกคุณน่ะ กลายเป็นหนุ่มฮอต ที่มีแต่สาวๆอยากได้ขึ้นมา ฮะ